คุณเชื่อในพลังของความทรงจำที่ถูกบันทึกไว้ในเทคโนโลยีไหมครับ และจะทำอย่างไรเมื่อคอมพิวเตอร์ที่คุณเปิดไม่ได้ต้องการให้คุณเป็นผู้ใช้ชั่วคราว แต่เป็นผู้ที่ถูกบันทึกตลอดไป อาคารเรียนเก่าหลังสุดท้ายของโรงเรียนมัธยมแห่งนี้ตั้งอยู่โดดเดี่ยว ดูเหมือนถูกแยกขาดจากส่วนอื่นๆของโรงเรียน ชั้นสามสุดทางเดิน มีเพียงห้องเดียวที่ไม่มีใครกล้าเข้า นั่นคือห้องคอมพิวเตอร์เก่า แสงจากหลอดฟลูออเรสเซนต์ในห้องนั้นไม่เคยดับ ไม่ว่ากลางวันหรือกลางคืน แม้ไฟทั้งอาคารจะถูกตัดไปแล้วก็ตาม แสงขาวซีดๆลอดออกมาจากช่องว่างใต้ประตูตลอดเวลา ครูเวรเล่าว่า ทุกคืนเวลาประมาณตีสอง จะเห็นแสงขาวลอดออกมาจากประตูพร้อมเสียงพัดลมคอมพิวเตอร์ดังแผ่วๆ เสียงที่ดูเหมือนการถอนหายใจของเครื่องจักรที่ทำงานไม่หยุด คืนหนึ่ง ต้น นักเรียนที่รับหน้าที่เฝ้าอาคารเพราะเข้าชมรมคอม ซึ่งเป็นคนที่ไม่เชื่อเรื่องลี้ลับใดๆ ตัดสินใจเข้าไปพิสูจน์ เขาต้องการบันทึกภาพแสงปริศนานี้ ต้นเดินผ่านทางเดินที่มืดชื้น กลิ่นฝุ่นเก่าคละคลุ้ง เสียงฝนตกสลับกับเสียงไฟแผ่วๆ เขาค่อยๆหมุนลูกบิดประตูโลหะของห้องคอมพิวเตอร์ เมื่อเปิดประตูออก แสงขาวจากจอมอนิเตอร์หลายสิบเครื่องสว่างจ้าเต็มห้อง เป็นแสงที่เย็นเยือก ทุกเครื่องเปิดอยู่ แม้กระทั่งเครื่องที่ถูกวางทิ้งไว้บนพื้น ไม่มีปลั๊กเสียบแม้แต่เส้นเดียว สายไฟทุกเส้นถูกตัดขาด แต่คอมพิวเตอร์เหล่านั้นกลับทำงานอยู่ หน้าจอทุกเครื่องแสดงภาพเดียวกัน คือกล้องวงจรปิดของห้องคอมพิวเตอร์เอง มุมกล้องจับภาพเขาในจังหวะที่ยืนอยู่ตรงกลางห้อง ต้นรู้สึกเหมือนถูกเฝ้ามองจากทุกทิศทาง แต่ในภาพนั้น มีใครบางคนนั่งอยู่หลังโต๊ะครูคอม ใส่ชุดนักเรียนสีซีด ผิวหนังของเขาซีดเผือดจนแทบเป็นสีขาว มองตรงมาทางเขา แววตาเต็มไปด้วยความว่างเปล่า เสียงพัดลมในห้องเริ่มดังขึ้นเรื่อยๆ ดังขึ้นจนกลายเป็นเสียงหวีดหวิว หน้าจอทุกเครื่องเริ่มกระพริบ แสดงชื่อไฟล์เดียวกันขึ้นมาทีละเครื่อง พร้อมกับเสียงคลิกของเมาส์ที่ไม่ได้มีคนจับ Student Log สองศูนย์ศูนย์เจ็ด Last Session ต้นค่อยๆเดินถอยออกมา ตัวสั่นเทาด้วยความหวาดกลัวอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน แต่เสียงแป้นคีย์บอร์ดกลับดังขึ้นรัวๆเอง เหมือนมีใครบางคนกำลังพิมพ์ข้อความอย่างบ้าคลั่ง จอทุกเครื่องเปลี่ยนเป็นภาพเดียวกันอีกครั้ง เป็นภาพนิ่ง ภาพนักเรียนชายคนหนึ่งนั่งหน้าคอม มีเลือดไหลจากขมับ ซึมลงบนโต๊ะ ต้นจำได้ทันที นั่นคือรุ่นพี่พาคิน อดีตประธานชมรมคอมที่เคยเสียชีวิตในห้องนี้มาสิบปีก่อน รุ่นพี่ที่ถูกพบในสภาพที่ถูกทิ้งไว้หน้าจอคอมพิวเตอร์ ไฟในห้องเริ่มกระพริบเร็วขึ้น เหมือนกำลังส่งสัญญาณเตือน จนกระทั่งดับลงทั้งห้อง มืดสนิท ต้นหอบหายใจแรงในความมืด เขารีบวิ่งออกมาจากห้องนั้นทันที แต่เมื่อถึงประตู เขาเห็นแสงไฟสีขาวสว่างวาบขึ้นอีกครั้งจากข้างหลัง พร้อมเสียงพิมพ์แป้นคีย์บอร์ดที่ไม่หยุด ดังแกรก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 เสียงที่เร่งรีบเหมือนกำลังบันทึกข้อมูลสำคัญบางอย่าง เช้าวันรุ่งขึ้น ครูเวรเปิดห้องคอมพิวเตอร์ ทุกเครื่องเปิดอยู่ หน้าจอแสดงข้อความเดียวกันทุกจอ User Ton logged in successfully และตั้งแต่นั้นมา แสงไฟในห้องคอมพิวเตอร์เก่าก็ไม่เคยดับอีกเลย บางครั้งก็มีใครได้ยินเสียงเคาะประตูแผ่วๆ เคาะเหมือนคนกำลังพิมพ์ข้อความที่ไม่จบสิ้น คุณคิดว่าต้นได้กลายเป็น session ใหม่ของห้องคอมพิวเตอร์เก่าแล้วหรือไม่ครับ และใครคือคนที่นั่งหลังโต๊ะครูคอมในตอนนี้ ที่กำลังดูแลให้ User ต้น log in อยู่ตลอดไปในห้องที่ไฟไม่เคยดับแห่งนี้